ครับสวัสดี ครับสวัสดีครับผมกำธรนะครับ <coughs> นี่งานตัวใหม่ 2023 รับสอนทั่วประเทศครับราคาค่าสอน 6,000 บาทนะครับถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ ถ้ามากดไลค์ทาง Facebook พี่กำธร สีเหลืองนะกดไลค์นะครับ กดถูกใจครับจาก 6,000 ก็เหลือ 5,000 บาทครับมาสอนได้ครับเรียนตัว 3 ชั่วโมงคุณเป็นแน่นอน 1,000,000% จานใครก็ได้ฝาใครก็ได้ลูกใครก็ได้ครับนี่แม่เหล็กขาวเนี่ยจะเห็นนะดูติดเนี่ยการไกลดูติด จับลูกไม่ติดเนี่ย ลูกจานเนี่ยไม่ติดนะผมบอกว่าเนี่ยลูกจานไม่ติด ลูกกับจานไม่ติดนะเนี่ยฝาก็ไม่ติดนะ ฝาวัดดวงจานวัดดวงลูกวัดดวงครับ ให้เจ้าแม่งเปลี่ยนเอาลูกใครมาก็ได้มันพร้อมเดี้ยงเสมอ เขย่าเลยครับ อย่าช้าอยู่ใยอย่าช้าอยู่ใยเต็งหกครับ เปิดแรกกับหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ รู้ก่อนรวยก่อนนะครับบอกไว้ก่อนพี่กำธรบอกรู้ก่อนรวยก่อนรู้ที่หลังรวยที่หลังครับ รู้ก่อนรวยก่อนนะครับรู้ที่หลังรวยที่หลังนะครับเต็งหกครับ632หวานเจี๊ยบ เรามีเทคนิคครับเราสอนเทคนิคทุกอย่างเลยนะครับมาบอกไว้ก่อนนะครับมาเรียนกับเราเนี่ยสอนเทคนิคทุกอย่างครับ ไม่มีปิดบังและไม่มีกั๊กครับสอนตัวต่อตัวครับ บอกได้เลยครับสอนตัวต่อตัวครับไม่มีปิดบังไม่มีกั๊กครับ เต็งสามครับ533ครับหวานเจี๊ยบ บอกไว้ก่อนนะครับ อะไรพี่กำธรไม่ชัวร์ไม่กล้าลง YouTube นะครับเดี๋ยวคนที่มาด่าพ่อแม่ผมเอาครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับอะไรไม่ชัวร์ไม่กล้าลงนะครับ เต็งสามครับ4 3 เอี่ยวครับพี่กำธรฝากไปด้วยนะครับ นี่เป็นงานตัวใหม่ครับจานใครก็ได้ลูกใครก็ได้ครับ ใครเจ้ามันเปลี่ยน10ลูกครับเดี๋ยวก็ต้องทุบถ้วยทุบจานทิ้งครับบอกเลยครับ จะเป็นเจ้าส่งซิกไปให้คนแทง เป็นเจ้าส่งซิกไปให้หน้าม้าคนแทงกินรอบวงก็ได้ หรือจะเป็นคนแทง กินเจ้าก็ได้ครับได้สองอย่างบอกไว้ก่อนครับ พี่กำธรบอกเลยครับถามว่าพี่กำธรมันมีผิดบ้างไหมพี่กำธรบอกว่ามันก็มีผิดได้ครับแต่ผิดได้เหตุผลมันผิดเพราะอะไรครับก็อยากศึกษาก็มาเรียนกับเราครับโดยตรงรับจันทร์ถึงเสาร์ อาทิตย์ไม่รับนะวันอาทิตย์ไม่รับนะบอกไว้ก่อน เต็งเอี่ยวครับ โอ้โหขนาดออก65เอี่ยวยังหวานเจี๊ยบ ฝากด้วยนะครับใครอยากเรียนกับพี่กำธรก็โทรมาครับ 0851539610 นะครับ สอนโดยเซียนพนันกลับใจครับกลับใจมาขายนะบอกให้ ตอนนี้ก็ต้องขายวิชากันแล้วครับบอกไว้ก่อนนะครับยุคสมัยนี้ขายวิชานะพี่กำธรขายวิชาถูกที่สุดในประเทศไทยครับตอนนี้ รู้ก่อนรวยก่อนครับรู้ที่หลังก็รวยที่หลังครับ มีคนถามว่าพี่กำธรมันเป็นสกิดหกหน้าไหมผมบอกว่าไม่ใช่ครับคนละเรื่องนะครับมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ครับบอกไว้ก่อนนะครับ งานตัวใหม่เป็นหลักวิทยาศาสตร์ครับจานใครก็ได้ฝาใครก็ได้ลูกใครก็ได้ เจ้ามือโดนไปเจ้ามือหวานเจี๊ยบเจ้ามือร้อง มันได้ทั้งสองอย่างนะครับคือเจ้ามือเขย่าส่งซิกให้หน้าม้าไปแทงกินเงินลูกมือ สอง เป็นคนแทง ไปล้มเจ้ามือครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ FC ทั่วประเทศนะครับของพี่กำธรของจริงของแท้แน่นอน 1,000,000%ไม่เคยมีประวัติเสียไม่เคยปิดบังใบหน้าด้วยครับรู้กันดีทั่วประเทศนะบอกไว้ตรงนี้นะครับฝากไว้ด้วยสนใจเรียนก็มาได้นะครับ ติดต่อเบอร์ครับผมมาโดยตรงนะครับ นัดวันเรียนก็ผมไม่รับสอนจันทร์ถึงเสาร์ไม่สอนวันอาทิตย์นะผมบอกไว้ก่อน รับสอนแค่วันละ1คนพอครับเพราะว่า ไม่มีเวลาครับเพราะว่าเดี๋ยวตกเย็นมาก็ต้องไปให้อาหารน้องหมาอีกครับ เงินที่ได้มาก็จะเป็นทำทานให้น้องหมาด้วยนะครับบอกไว้ก่อน รู้ก่อนรวยก่อนนะพี่กำธรบอกงานใหม่ 2023 จานใครฝาใครลูกใครก็ได้ครับฝาวัดดวงจานวัดดวงลูกวัดดวงเรามีเทคนิคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ